ตัวเราเองน่ะค่ะมีบุคลิกภาพที่แบบว่าไม่ค่อยดีเหมือนคนอื่น เขาอะเป็นคนที่ใส่ใจเราทุกอย่างเลย เวลาเราไปห้าง อะไรอย่างเงี้ยค่ะ เข้าห้องน้ำ เขาก็จะเข้าไปเช็ดก้นให้เรา อะไรอย่างเงี้ย ดูแลเราทุกอย่างอะค่ะดี
รักกันมานานยังคะ
ปีที่ สิบสาม แล้วค่ะ
โอ้สิบสามปี
สิบสาม
ค่ะ
เนาะ
เขาได้ก้าวผิดพลาดด้วยการแบบว่ารู้จักกับผู้หญิงในเกม
ค่ะ
ระหว่างที่เขานั่งเล่นน่ะ เราอะเหมือนไม่มีตัวตนอยู่ตรงนั้น เขาก็ใช้คำว่า มันเป็นแค่เกม อะไรอย่างเงี้ย เกมมันคือชีวิตเขา ก็ถามเขากลับว่า สิบสาม ปีล่ะ มันคืออะไร ถ้าคุณเลือกเกมอะ เรายอมเดินออกไปจริง ๆ แต่มันไม่ใช่ว่าคุณเลือกเกมไง มันมีคนในเกมอะ
ทุกวันศุกร์สี่ทุ่มครึ่งทาง อมรินทร์ทีวี เอช ดี ช่อง สามสิบสี่